ค่ะวันนี้มาเก็บผักนะคะ เก็บผักวนไป อันนี้มันเริ่มบานแล้วนะคะเราก็จะเก็บ อันนี้เริ่มโล่งแล้วถอนทิ้งไปบ้างนะคะต้นไหนที่เก็บกินแล้ว บางอันก็ถอนทิ้งไปเพราะว่า เราจะ ลงแปลงปลูกใหม่นะคะ ก็เลยต้องถอนอันเก่าทิ้งไป อันนี้คือผัก กวางตุ้งที่เราหว่านเนาะ ไม่ได้เพาะกล้าอะไรนะคะคือหว่านเม็ด แล้วก็มันขึ้นตอนนี้ก็เริ่มโล่งแล้วนะคะแปลงนี้เพราะว่าจะเริ่มทยอยกินแล้วก็จะรื้อทิ้ง เพราะตอนนี้เราหว่านใหม่ไว้แล้ว นะคะคือแปลงนี้เราหว่านใหม่ แปลงนี้เราก็เพาะสลัดไว้นะคะแปลงนู้นก็หว่านใหม่ วนไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนฝั่งโน้นนะก็เริ่มงอกอันเล็กนะคะอันใหญ่ก็เริ่มตัดกินแล้วก็จะถอนทิ้งไป อันนี้ก็เช่นกันนะคะแปลงนี้ก็โรยแล้ว นะคะวันสองวันก็ถอนทิ้งหมดชุดก็ถอนทิ้ง นะส่วนผักกาดขาวยังคงไว้อยู่ นะคะก็จะปลูกวนเวียนไปอย่างนี้ เพราะว่าแปลงผักเราไม่เยอะ แล้วก็ คนในครอบครัวเราก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็จะปลูกหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้สองแปลงนะคะเป็นล็อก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 ไป ก็กินหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ก็เก็บกินไม่ทันแล้ว นะคะแล้ววันนี้ก็ นี่จะพามาเก็บผักอันนี้คือส่วนของโคนอันนี้คือส่วนของกระต่ายนะคะเป็นใบแก่ๆของมันแล้วก็ตัดไปให้กระต่าย กินได้นะคะแต่นี้มาดูถั่วฝักยาวบ้าง นะ อันนี้เราเก็บ มาดูถั่วฝักยาวกับมะเขือของเรา นะเดี๋ยวเราจะเก็บ ถั่วฝักยาวอุ้ยไม่ได้มาแค่วันสองวันนะคะ บวมแล้ว แต่เก็บไปทำ ตำถั่วได้เนาะ แล้วก็นี่มะเขือนะคะเริ่มติดลูกดกแล้วมะเขือลูกใหญ่มาก นะ อันนี้ของเราใช้แบบ ไม่ใช้ปุ๋ยใดๆไม่ใช้เคมีใดๆไม่ใช้อะไรผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเราซื้อเลยนะคะอันนี้คือเราทำปุ๋ยเองเราใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแค่2อย่างนะคะในการใช้แล้วก็ยาฆ่าแมลงก็ไม่ใช้ใดๆทั้งสิ้น สไลอะไรเนี่ยเราไม่ใช้นะคะอาศัย แบบฉีดน้ำไล่ตอนหัวค่ำ นี่มะเขือของเรา นะคะมีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะจะติดใหม่ก็มีนะคะเห็นไหม มะเขือลูกเบ้อ นะคะแล้วก็ติดใหม่อีกเยอะนะคะ ติดใหม่อีกเยอะอยู่ ฝั่งนู้นก็ด้วย มะเขือจับดอกก็มีนะคะ แต่วันนี้จะเก็บ ไอ้ตัวนี้ จะเก็บถั่วฝักยาว กับ กวางตุ้ง ไปประกอบอาหารเนาะ นี่นะคะ ถั่วฝักยาวที่ยาวยาว ไปเลย นี่นะคะ ไม่ได้เด็ดหลายวันแล้ว นี่อันนี้ยังไม่พร้อมเด็ด อันนี้พร้อมเด็ดแล้ว โอ้ตัวนี้เริ่มบวม อันนี้เอาไปทำส้มตำได้ ตำอร่อย อันนี้จะมีรสชาติหวานกรอบนะคะ พันธุ์นี้ คือเคยปลูกครั้งหนึ่งนะ เมื่อปีก่อนโน้นนะคะ ปลูกถั่ว แต่อันนั้นจะเป็นของสอนแดง ปลูกของสอนแดงก็ สอนแดงจะ ลูกอวบกว่านี้นะคะอวบกว่านี้นิดแล้วก็ ยาวด้วยนะ คือสอนแดงจะเขาจะลูกโตกว่า แต่พันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์เล็ก ๆ เราดูที่หน้าซองนะคะ มันจะเป็นเล็กๆนะไม่ใหญ่ ก็ถือว่ามันโอเคนะ คือเพราะว่าเราไม่ใช้สารเร่งอะไรเลย ไม่ใช้ไม่ฉีดพ่นให้มันดกหรือว่าอะไรนี่ให้มันเกิดตามธรรมชาติ แล้วก็บำรุงตามธรรมชาติไป นะคะมันได้แค่นี้เราก็ happy นะ เรามีความสุขนะคะ คือดูจากหน้าซองของเขาอ่ะมันจะเป็นตัวเล็กๆ คล้ายๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าของเราอ่ะมันปลูกได้ลูกใหญ่กว่าในหน้าซองอีกนะ คือเราเห็นอ่ะ มันเป็นเล็กๆเองนะ ที่เราซื้อมาตอนนั้น ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้นะคะ แต่เนี่ย พอเราปลูกเราก็รู้สึกได้เลยว่าโอ้โหมันยาวนะ คือแล้วมันลูกใหญ่กว่าที่อยู่ในซองอ่ะ แสดงว่า ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ดินมันอาจจะสมบูรณ์หรือว่าเราบำรุงมันดี หรือยังไงไม่เข้าใจ นะคะ อันนี้ก็ยังไม่เก็บ อันนู้นก็ยังไม่เก็บนะคะ จริงๆ ถ้าจะไปกินก็พร้อมเก็บก็เก็บได้แล้ว แต่ว่ายังไม่เก็บก่อน น่าจะได้เก็บพรุ่งนี้ เก็บชุดนี้ไปก่อน นะคะ ก็จะออกใหม่ก็เยอะนะ เนี่ย อันนี้เก็บได้แล้ว ออกใหม่ก็เยอะนะคะ ห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่ แล้วก็เป็นลูกเล็ก ๆ อันนี้มันเพิ่งเริ่มออกนะ เราเก็บเนี่ยครั้งที่3ที่เรามาเก็บถั่ว นะคะ ครั้งแรกน่ะเก็บไปได้3ฝัก ครั้งที่2เก็บไปได้4ฝัก นะคะ ตอนมันออกแรกๆนะ ครั้งหนึ่งเก็บ3ครั้ง2เก็บ4ฝัก แล้วก็เนี่ยครั้งที่3ที่เรามาเก็บนะคะ นี่ นะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะ ก็เท่ากับกำ10 บาทในตลาดหรือเปล่า กวางตุ้งด้วย นะคะมันเป็นความสุขเนาะความสุขของแม่ ความสุขที่ได้แบบเก็บผักปลอดสารพิษในรั้วบ้านตัวเองนะคะ คือเราไม่ได้หวังผลว่ามันต้องแบบโอ้โหดกย้อยเหมือนในคลิปที่เราดูเนาะเพราะอันนั้นอะเคยเข้าไปดูแล้วเขาใช้พวกเคมีเยอะนะ เขาใช้พวกสารแล้วก็ปุ๋ยเร่งเยอะ แต่อันนี้ของเราไม่ใช้ นั่นต้องบอกว่าของเราไม่ใช้สารใด ๆ แล้วเราปลูกได้ขนาดเนี้ย เรามีความสุขแล้วนะคะ อันนี้ก็มะเขือเนาะ เราจะเด็ดแล้วนะคะ ลูกใหญ่มาก ดู กล้องดีมากเลย นะ <laughs> ก็จะชัดนะคะ อันนี้คือมะเขือ เราจะเด็ดออกนะคะ เพราะว่ามัน ได้รอบเด็ดแล้ว นะคะ จะให้ไอ้พวกลูกเล็ก ๆ เนี่ยของเขาได้โตนะ ให้พวกลูกเล็ก ๆ ของเขาได้มีอาหารไปเลี้ยงเขา ก็จะเก็บกินวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ ซึ่งมะเขือนี้เราเก็บหลายรอบแล้วเนาะ นะคะก็จะมีฝั่งนี้อีกนะ นี่นะคะ ทยอยเก็บกินไปเรื่อยๆ โอ้โห เก็บไปเก็บมานี่หลายนาทีแล้วนะคะ